สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอย คุณผู้ชมคงรู้จักประเทศที่เรียกว่าสเปนกันดีนะคะ สเปนเนี่ยมีทั้งวัวกระทิง มีมาทาดอร์นะคะ แล้วก็มีอาหารที่คล้ายคลึงกับอาหารไทย เพราะว่าเขารับประทานข้าวกันเหมือนกับเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะนำเสนออาหารที่เป็นเมนูที่แขกมัวเนี่ยเวลาเขาเข้าประเทศสเปนมาในช่วงระยะเวลาสัก สองถึงสามร้อย ปีมาแล้วเนี่ยนะคะเขาแนะนำให้คนสเปนเนี่ยรับประทาน dry fruit หรือว่าผลไม้แห้งกับเนื้อสัตว์ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับช็อกโกแลต ปกติแล้วเรารับประทานช็อกโกแลตเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันทั้งหวานทั้งมันอร่อยทีเดียวนะคะ แต่ตัวโกโก้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีรสที่ขมมากๆ ในความขมของมันเนี่ยนะคะ มันจะมีตัว antioxidant ที่สูงมาก ป้องกันโรคชนิดต่างๆ ได้รวมทั้งมะเร็งด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับฮันนี่แล้วช่วง Enchanting Knowledge เสน่ห์ไทยให้ความรู้นะคะ ช่วงนี้ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะคะ หลาย ๆ ท่านก็คงจะมองหาของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับคนรักนะคะฮันนี่เองก็กำลังมองหาของขวัญชิ้นพิเศษอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะให้อะไรดี แต่ที่แน่ๆในใจนะคะกำลังมองหาช็อกโกแลตน่าจะเป็น choice ที่ดีนะคะ พูดถึงช็อกโกแลตแล้วคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าช็อกโกแลตนั้นมีต้นกำเนิดมาจากไหน และปัจจุบันนั้นมีทั้งหมดกี่ประเภท งั้นเราไปไขข้อข้องใจพร้อมๆ กันเลยดีกว่าค่ะ ช็อกโกแลตถูกค้นพบครั้งแรกในทวีปอเมริกาเมื่อราวๆคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ อาณาจักรของชาวแอสเท็กได้เข้ามาครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของอารยธรรมเมโสอเมริกา ซึ่งชาวแอสเท็กได้นำเอาเมล็ดจากต้นคาเคาหรือต้นโกโก้ในป่าเขตร้อน มาบดให้ละเอียดแล้วนำไปผสมกับเครื่องปรุงหลายชนิด เพื่อทำเป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติขมเฝื่อน และจะดื่มกันเฉพาะบรรดาผู้ปกครองระดับสูง พระทหารยศสูง และพ่อค้าที่มีหน้ามีตาเท่านั้นค่ะ เพราะชาวแอสเท็กเชื่อว่าเมล็ดคาเคาหรือเมล็ดโกโก้เป็นเครื่องสักการะเทพเจ้า จึงนิยมนำมาใช้เฉพาะในงานพิธีของทางราชวงศ์และทางศาสนา นอกจากนั้นชาวแอสเท็กยังได้ทำการซื้อขายเมล็ดคาเคากับชนชาติอื่นๆนะคะ ซึ่งก็รวมถึงการเรียกเก็บค่าบรรณาการจากพลเมืองของตนและเชลยเป็นเมล็ดคาเคาแทนเงินสดอีกด้วยค่ะ ต่อมาได้มีนักสำรวจชาวสเปนชื่อเออร์นัน เคอร์เทสที่แล่นเรือมาพบกับชาวแอสเท็กและได้มีโอกาสเข้าร่วมดื่มเครื่องดื่มที่ทำมาจากเมล็ดคาเคาและชอบใจในรสชาติ จึงได้ขอนำเอาเมล็ดคาเคากลับไปยังบ้านเกิดของตน เพื่อลองแต่งเติมรสชาติให้หวานขึ้น จนกลายเป็นเครื่องดื่มโกโก้ หรือบางคนอาจรู้จักในนามเครื่องดื่มช็อกโกแลตที่นิยมมากในสเปนนะคะ จากนั้นก็ได้มีชาวดัชที่ชื่อคอนราดเจแวนฮูเทนก็ได้ค้นพบวิธีการทำช็อกโกแลตให้เป็นแบบแท่ง แบบเม็ด และแบบผงที่เป็นรูปแบบของช็อกโกแลตในปัจจุบันค่ะ และทุกวันนี้นะคะเรายังได้แบ่งช็อกโกแลตออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆค่ะ หนึ่งก็คือช็อกโกแลตดำหรือดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งก็เป็นช็อกโกแลตที่ไม่มีนมเป็นส่วนผสมประกอบอยู่เลยค่ะ ซึ่งในดาร์กช็อกโกแลตจะอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสาร antioxidant ที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดคราบไขมันสะสมที่ผนังหลอดเลือดหัวใจ ช่วยป้องกันไม่ให้เกล็ดเลือดแข็งตัว และช่วยป้องกันความดันโลหิตสูงค่ะ ส่วนช็อกโกแลตประเภทที่สองนะคะ คือช็อกโกแลตขาวหรือ white chocolate ซึ่งช็อกโกแลตประเภทนี้จะประกอบไปด้วยเนยโกโก้ น้ำตาล นม และกลิ่นวานิลาค่ะ โอ้โห แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าช็อกโกแลตที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้จะมีประวัติที่ยาวนาน แถมยังมีคุณประโยชน์มากขนาดนี้นะคะ แต่น่าเสียดายจังเลยนะคะ วันนี้เวลาของฮันนี่หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งลุกไปไหนค่ะ ช่วงหน้ามีเมนูเด็ดๆจากพี่ป้อมาฝากในช่วงเติมเสน่ห์อาหารไทยนะคะ แต่วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีค่ะ
สำหรับอาหารสเปนวันนี้นะคะเหล่าคนสเปนเนี่ยนะคะมักจะรับประทานเอ่อเนื้อสัตว์กับ dry fruit หรือว่าผลไม้แห้ง วันนี้เราจะใช้ลูกเกดนะคะ แล้วเมนูของเราวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่จะต้องรับประทานด้วยกันก็คือ pork chop ซึ่งมาจากสูตรของแขกมัวเลยทีเดียวเขาเลยเรียกว่า Moorish Pork Chop นะคะ เราจะผสมผสานด้วยออเรกาโนสด พริกไทยดำเกลือตำใส่กัน แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอก แล้วก็คลุกเคล้านะคะ เอาตัว raisin หรือว่าตัวลูกเกดเนี่ยยัดไส้เข้าไปข้างใน เสร็จแล้วเราจะรับประทานกับอีกหนึ่งเมนู ซึ่งมาผสมผสานกันคือถั่วขาว มีประโยชน์มากเลยนะคะ เบคอน spinach แล้วก็เอ่อ shallot หรือว่าตัวนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ แต่เป็นหอมแดงใหญ่ๆค่ะ ตัวนี้ก็เป็นพริกหวาน ใส่ bay leaf หรือว่าใบกระวาน แล้วก็โรสแมรี่ด้วยนะคะ
Un río crecerá que saldrá de mi alma, no se podrá secar. Si tú te vas, el sol se caerá, sufrirán las estrellas de soledad. Y nuevamente, Tierra Caliente. Si tú te vas, un río crecerá.
ก่อนอื่นเนี่ยคุณผู้ชมก็จะตั้งเตาไว้นะคะ คือกระทะตั้งเตาไว้เบาๆ ไม่ต้องแรงนัก หันมาทางนี้คุณผู้ชมนำพริกไทยนะคะ เป็นเมล็ดเมล็ดเนี่ยลงไปตำพร้อมกับใบออเรกาโน ถ้าหาสดไม่ได้ออเรกาโนแห้งก็ได้นะคะ และเกลือ สามอย่างเนี่ยตำ
Si tú te vas, un río crecerá que saldrá de
เขาก็ทำคล้ายๆพริกแกงของเรานะคะ เพราะบ้านเราก็จะต้องโขลกก่อนเหมือนกัน พอโขลกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวออเรกาโนนะคะ ที่เราผสมตำกับพริกไทยดำเนี่ย จะออกมาเป็นแบบนี้ ใส่ลงไปในชาม ขูดให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าหอม มีกลิ่นหอมมาก เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ลงไป พร้อมทั้งลูกเกดที่เราสับหยาบนะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องแกงมัสมั่นประมาณหนึ่งช้อนชา ผสมผสานเข้าด้วยกัน คนให้เข้ากันอยู่ในนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยเหล้าเชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่นี่เราจะใส่ลงไปนิดนึง เพื่อให้โซกทุกๆอย่างเข้าด้วยกัน เหล้าเชอร์รี่นี่จะมีรสหวาน มันก็เป็นบรันดีชนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เมื่อเราผสมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมก็จะนำ pork chop pork chop นี่ปกติ ถ้าเราเห็นซี่โครงแบบนี้ เราก็จะตัดเป็นครึ่งเลยทีละชิ้น แต่วันนี้เราจะใช้เป็น double ก็คือคู่หนึ่ง เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็กรีด ระหว่างตรงกลางออก เพื่อเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ เราก็จะตัก
No se podrá secar si tú te vas.
ลูกเกดที่เราผสมแล้วเนี่ยยัดใส่เข้าไปข้างใน
Sufrirán las estrellas.
นี่นะคะ ใส่เป็นกระเป๋าเข้าไปข้างใน แบบนี้ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็พับมัน นำหมูทั้งชิ้นลงไปคลุกที่เหลือ หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อเราหมักได้ที่นะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง หรือถ้าคุณผู้ชมอยากจะเก็บไว้ในตู้เย็นสักชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ไม่เป็นไร เราจะนำกระทะใหญ่ๆหน่อยนะคะคุณผู้ชม แล้วเราต้องหาฝามาเตรียมไว้ด้วย เพราะว่าหมูของเราเนี่ยจะทำคล้ายๆกับหมูอบนะคะ นำน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันที่คุณผู้ชมใช้อยู่ อาจจะเป็นน้ำมันงาก็ได้ vegetable oil ธรรมดานะคะ ใส่ลงไปให้ทั่วกระทะ เมื่อร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะนำตัว pork chop ของเราที่ stuff ไว้เสร็จแล้วนะคะ ยัดไส้ไว้แล้วลงไป
El sol se caerá, sufrirán las estrellas de soledad. Si tú te vas, un río crecerá que saldrá de
คุณผู้ชมก็จะทอดหมูเนี่ยนะคะ ให้มันมีความเกรียมขึ้นมานิดนึง ข้างในมันยังไม่สุก แต่เราต้องทำให้มันเกรียมข้างนอกก่อนแล้วเราค่อยปิดฝานะคะ
Te vas.
เมื่อ pork chop ของเราเริ่มเกรียมนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมจะเริ่มเกรียมขึ้นแล้ว นำกระทะอีกหนึ่งกระทะมานะคะ ส่วนที่สองของเราเนี่ยเราจะทำถั่วขาวนะคะ ซอเท่กับเบคอน spinach แล้วก็หอมใหญ่ซึ่งเป็นหอมสีแดงนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะใช้พริกหวาน สมุนไพรที่เราจะใช้วันนี้ก็จะมีใบกระวาน แล้วก็โรสแมรี่ เครื่องเทศหรือเครื่องแกงของเราเนี่ยจะเป็นมัสมั่น ช่วงนี้มัสมั่นเนี่ยกำลังฮิตมากนะคะ เพราะได้รับเลือกจากคนทั่วโลกว่าเป็น อาหารจานเด็ดที่ อยู่ในใจคนทั่วโลกมากที่สุดอันดับหนึ่ง ชนะขาดลอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีน อาหารฝรั่ง แฮมเบอร์เกอร์ ซูชินะคะ ไปปักกิ่ง แพ้หมดค่ะ มัสมั่นอันดับหนึ่งตอนนี้ คราวนี้คุณผู้ชมก็จะลดไฟลงนะคะ แล้วก็ ปิดฝา ให้มันสุกขึ้น ขณะเดียวกันเราจะนำน้ำมันลงไป
Si tú te vas,
แล้วก็จะนำหัวหอม ของเราลงไปนะคะ ซอเท่
¿qué saldrá de mi alma?
ใส่น้ำพริกแกงมัสมั่นนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ พูนๆ คนให้เข้ากัน
Te vas, el sol se caerá.
เมื่อน้ำพริกแกงมัสมั่นนะคะ ผสมผสานกับ หัวหอมเรียบร้อยแล้ว เราจะนำเบคอนที่หั่นไว้ลงไป เบคอนนะคะ หรือถ้าคุณผู้ชมสามารถหาแพนเชตต้าได้ ใช้แพนเชตต้าก็ได้นะคะ ซอเท่นะคะ แล้วเราก็จะนำ พริกหวานสีแดงลงไป โรสแมรี่
Y nuevamente,
ใบกระวาน
Tierra Caliente.
สีสันสวยงามทีเดียวนะคะ เราจะเปิดฝามานะคะ แล้วก็คุณผู้ชมจะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ให้มัน cooking เป็นมีน้ำซอส เสร็จแล้วเราก็จะเติมเหล้าเชอรี่ ที่เราเหลืออยู่ในนี้ ลงไป ปิดฝา คลุกต่อไปนะคะ ฝั่งนี้เริ่มมีกลิ่นหอมเย้ายวนใจจริงๆ อิทธิพลของแขกมัวที่เข้าสเปนมาเนี่ย มันก็คล้ายๆกับอิทธิพลของ แขกนะคะ หรืออินเดียที่เข้ามาในประเทศไทยเราถึงได้พวก spice หรือว่าเครื่องเทศมานะคะ ในเครื่องเทศของเขานี่ก็จะมีความหอม คล้ายๆของเรา แต่โรสแมรี่เนี่ยมันจะมีความหอมที่เป็นเหมือนกับเหมือนกับน้ำหอมมากกว่าเครื่องเทศของเรานะคะ ของเราเนี่ยจะมีรสชาติที่จัดจ้านกว่า คุณผู้ชมก็คอยตัก เหล้าเชอร์รี่นะคะ ราดลงไป เราจะซอเท่นะคะ เครื่องเทศทั้งหมดนี้เนี่ย ไว้อีกสักพักหนึ่งให้แพนเชตต้าหรือเบคอนเนี่ยมัน absorb เครื่องเทศเข้าไปเยอะๆ ให้ยังไงคุณผู้ชมสามารถเติม สมุนไพรนะคะ เช่นพวก โรสแมรี่นี่ได้อีก เราจะเก็บ ถั่วขาวนะคะ แล้วก็ spinach ไว้ที่หลัง เพราะว่ามันจะนิ่มเร็วมาก แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ถั่วขาวเป็นถั่วขาวสด อันนี้เป็นกระป๋องนะคะ ถ้าเป็นถั่วขาวสดคุณผู้ชมก็ต้องแช่น้ำหรือว่าลวกน้ำก่อนนะคะ ไม่งั้นมันก็จะแข็งมาก
Me ahogará.
หันมาดูเจ้าตัว pork chop ของเรานะคะ เราจะเติม ชาลอต หอมนะคะลงไปใน น้ำซุป แล้วก็ เติมลูกเกด ลงไปอีกหน่อย ให้ซอเท่ต่อไป เพื่อจะได้เพิ่มความหอมหวาน
Un río crecerá que saldrá de mi alma,
ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ
no se podrá secar.
คราวนี้ฝั่งนี้ของเราก็น่าจะใกล้ได้แล้ว คุณผู้ชมก็จะนำถั่วขาวนะคะ เทลงไป
Sufrirán las
ผัดให้เข้ากัน ใบกระวานของเราก็ยังอยู่ ตามด้วย spinach เมื่อซอเท่สักพักหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ทุกอย่างก็จะเข้ากันชิมรสดู เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำ จานที่เราเตรียมไว้ นะคะ มาเตรียมใส่ ถั่วขาวเนี่ยไว้ตรงกลางก่อน รอ pork chop ของเรา เมื่อเราตุ๋นนะคะ เจ้า pork chop จนได้ที่แล้วคุณผู้ชมก็จะเปิดฝาเนี่ยให้ซอสที่เราเคี่ยวมาเนี่ยงวดลงนิดหนึ่ง ตักซอสเนี่ยราด ซอสเนี่ยดำๆนี่ก็คือลูกเกดชาลอตนะคะที่เราใส่ไว้ มีเหล้าเชอรี่นิดหนึ่ง มันจะเริ่มเหนียวเหนียวข้นๆแล้วเห็นไหมคะคุณผู้ชม เราก็จะราด ข้างในเนี้ยก็จะมีที่เราใส่ ลูกเกดเข้าไปข้างในนะคะ นี่ก็พร้อมละ ที่เราจะตักขึ้นปิดไฟ คุณผู้ชมก็คีบเจ้าตัว pork chop เลยเนี่ยนะคะ วางบน ตักซอสนะคะ ลูกเกดของเราเนี่ย ราดลงไปอีกหน่อย แล้วคุณผู้ชมก็นำโรสแมรี่นะคะ มาวาง แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ Moorish นะคะ pork chop แล้วก็ white bean ซึ่งเป็น white bean saute กับผักต่างๆนะคะ ด้วยความรู้สึกของแขกมัวที่เขาทิ้งไว้ที่ประเทศสเปนนะคะ นิยมการรับประทานผลไม้แห้งเจอกับเนื้อสัตว์ วันนี้ pork chop ขาโตเนี่ยนะคะ รับรองค่ะ อร่อยมากๆเลย ตัดออกมาข้างในก็จะมี raisin นะคะอยู่ข้างใน คุณผู้ชมลองไปทำให้ครอบครัวรับประทานกันนะคะ คนไทยเราอาจจะมีข้าวสวยก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะทานกับเส้นสปาเกตตี้ก็ทานได้ หรือไม่ก็มีขนมปังข้างๆค่ะ มีไวน์สักแก้วหนึ่งนะคะ รับรองค่ะติดใจแน่ๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอยต้องลาไปก่อน ถ้าคุณผู้ชมต้องการสูตรนะคะ เมนูใดก็ขอมาได้ตาม address ข้างล่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราส่งไปให้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Tú te vas, un río crecerá que saldrá de mi alma, no se podrá secar. Si tú te vas, el sol se caerá, sufrirán las estrellas de soledad. Y nuevamente, Tierra Caliente. Si tú te vas, un río crecerá que saldrá de mi alma, no se podrá secar. Si tú te vas, el sol se caerá.